สวัสดีค่ะ มาพบกับ Litar Story Channel นะคะ วันนี้ลิตาจะพาทุกคนนะคะ มาพบกับระบบโซลาร์เซลล์หันตามแสงอาทิตย์ค่ะ ระบบนี้นะคะก็จะเป็นการติดตั้งระบบแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ให้หันตามแสงดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งจะได้รับความเข้มข้นของแสงนะคะ ได้ตลอดทั้งวันค่ะ ซึ่งทำให้แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะคะ เก็บพลังงานได้มากขึ้นค่ะสำหรับแผงที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นแผงที่ติดอยู่บริเวณทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นการติดเชื่อมต่อกับตัวปั๊มน้ำนะคะ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดค่าไฟได้มากขึ้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างระบบโซลาร์เซลล์ที่เราต่อเข้ากับปั๊มน้ำนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีน้ำใช้ในด้านการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าไฟด้วยนะคะ สำหรับการติดตั้งนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะสำหรับราคาติดตั้งก็ไม่แพงนะคะ สนใจติดต่อช่างนิกได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก เจ็ด แปด ห้า เก้า ค่ะ โซนที่รับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณค่ะ